ทำอะไรมานะ เป็นแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้มึงอย่างเหนื่อย
ข้าก็กิน อะไรสักอยู่บ่เราอยากไล่ ริวยูกูไม่กลัวไอ้ปิ๊ก ไอ้ปิ๊กจัดจัด หา อย่าเลย ทุกตาบอกเราไปว่า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราจะมานอนโรงเรียนเป็นวันแรกนะครับ ซึ่งวันนี้คนที่เราจะมานอนก็มีเพื่อนอยู่สามสี่คนนะครับผม และตอนนี้รอเพื่อนอยู่ครับ อันนี้รอเพื่อนแต่งตัวเสร็จแล้วตอนนี้ไม่ใส่กางเกงอยู่ นั่นแรงมา ทำอะไรมานะ เป็นการใส่กางเกงที่ยากที่สุดที่มันจะทำแล้วนะ ซึ่งเดี๋ยวพุ่งกับเพื่อนก็จะไปอาบน้ำกันก่อนและพออาบน้ำเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไป กินข้าวกันใช่ซึ่งเพื่อนอีกคนหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปรับเพื่อนอีกคนหนึ่งกันแต่ว่าเพื่อนอีกคนยังไม่มาที่เพราะว่ามันไปอาบน้ำที่บ้านไปเปลี่ยนผ้าที่บ้านนะผมไม่เอาผ้ามาใช่โอเค ซึ่งผมก็จะไปเดินกับผิวเวีย ให้มันบ่ายใจก่อนว่างไอ้นุ่มมันนี่ใส่กางเกงเซ็ตหนุ่มมันใส่เซ็ตต่อได้ที่เออเออทิพจ้าแล้ว ที่ เราก็เดินสวนก่อนน้องมีเดินเซ็ตเราอืม นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันก่อนอาบน้ำไปเสร็จเดี๋ยวตัดไปตอนอ่าครับตอนนี้เราก็อาบน้ำกันเสร็จแล้วนะหมดแล้วสามคนอ่ะอาบน้ำเสร็จแล้วแบบพอไปกินข้าวเลยครับพี่น้องตอนนี้ ไป let's go นี่เดี๋ยวเราจะไปรับไอ้เป็กกันแล้วนะตอนนี้ก็คือออกจากโรงเรียนแล้วซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินทางไปรับไอ้เป็กกันเลย ชมๆตอนนี้เราได้มารับไอ้เป็กแล้วนะนี่ อ่าแบบพร้อมไปกินข้าวกัน มาแล้วที่เป็นอะไร เป็นอะไร เรียบร้อยเอามือเราบอกว่า
น่าจะแบบเมื่อมีคนมาล้างตู้ด้วย
เออว่ามือว่างงเลย อ่าทุกคนตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้วต่อไปเราจะไปไหนนะครู
ปังยิ้ม
อ่าปังยิ้มนมซอสกินกันต่อว่าตอนนี้เราก็กิน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรง
มาเลยเลยอืม กินเลยเรา
พร้อมกัน
ปากอย่างนี้แสดงว่าเราต้องอย่างกินเลยเรา
ตอนนี้มันอย่างเนื้อ
ถ้าก็กินไม่ได้ อืมนั่นแหละ ก็รักเกินมาเปิดยีจะกินก็ไปกันต่อกับพวกพี่น้อง
เราไม่ได้เกิดมาเพื่อกินเว้ยเราอยู่เพื่อเรากินเพื่ออยู่
อ่ากินไปอยู่เลยเรากินได้มากๆตามนี้เอาบื้อ
เราอยู่เพื่อกิน
อ่าก็ตามนั้นเลยเออ
ได้เลย
อยู่มากินกันก็ตามนั้นเลยไปไปกันต่อปังยิม let's go อ่าตอนนี้เราก็ได้ลงมาจากรถแล้วพอดีเราไปร้านปังยิมซึ่งไม่รู้ว่าวันนี้ก็จะเปิดหรือไม่กี่เราเปิดไหม
ตะแนว
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
เปิดอยู่แล้วเอาเถอะเออถ้าเปิดก็เดี๋ยว ตอนนี้พี่รถพูดเลยนะ ไปเดี๋ยวไปเลยร้านปังยิมเปิดไหม
มึงอีเด็ก
ไม่เจอ เออไม่ที่เออไม่ที่
อะไรแล้วนี่อ่ะ คือเราก็ได้กินปังยิ้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็อิ่มแล้วครับพี่น้องตอนนี้พุงตึงแล้ว
บอกคำเดียวครับ ผมลงพุงไปแล้วครับ
ฮ่าอันนี้อิ่มก่อนเพื่อน
กินช้างสองตัวกัวอิ่ม
ใช่ไหม อืมอิ่มยิงกันเลยเนี่ย อิ่มจัดเลยวันนี้
อิ่มเยอะเลยครับ
ไปแล้วก็ไปโรงเรียนเราเดี๋ยว
แต่ไม่มีแรงเดินเลยครับ
เดี๋ยวไปแวะเซเว่นกันก่อนว่าเดี๋ยวไป เราไปที่โรงเรียนเรา อ่าตอนนี้เราก็มาถึงเซเว่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ไปเดี๋ยวไปซื้อนมเซเว่นกันสักนิดไปพี่บ่าวเวีย ซื้อนมเซเว่นกันไป
ไปเลยงานครับผม
ไปซื้อเซเว่นกัน
อืม
คุณเดินน้ำไปได้เลยวะ
อ๋อ
น้ำคุณรุ่น
ในรถไม่
โอ้ยน้ำรุ่นเออน้ำเป็นแก้วนี่รุ่นเร็ว น้ำเรามันเป็นแก้วรุ่นมันไปได้หรอ
กูไม่รู้อ่ะไม่เกี่ยว
เอาไปทิ้งไว้ไหนวะ ที่น้ำเป็นแก้วรุ่นหรอ
เดี๋ยวไม่ได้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 ก่อนนี่ก่อน
เอาไหมอ่ะ มันจะทำอะไรแล้วนี่ไอเบียร์
กูจะชั่งน้ำหนัก
What the hell มันจะ
ชั่งน้ำหนัก ระดับกูแม่งต้องชั่งน้ำหนักอยู่แล้วอุ้ยพอดีเลยบานนี้
เอายอมมาตั้งน้ำหนักอือหือ คุมจัด เยียบแล้ว
จองจองจอง
ไอ้สองกิโล
ยำเนี่ยอันจิจองโอเคกดโต
เกือบมาไหนเรียบร้อย คือว่า
เบี้ยวเบี้ยวมันกดได้แล้วทุ่งเหรอเลย ลอย
เจ็ดสิบ
เอาสัก
ประมาณร้อยเจ็ดสิบสอง เอา กดลงมาอ๋อนี่กดเกกเฮ้ยกดเดยืนยัน
ทำไมอ่ะ
น้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์
มันนี่เรื่องกันฟังจริงเลยตรง ตายฮะ
ตายห่าแล้วกู
เอามาเลี้ยงนี่มีไหม
ไม่แล้วไอ้บอมบอมได้ไม่ต้องไม่ต้อง
ไปครับเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวกูมุน
เขาคุยกับใครอยู่ยังไม่ลง
เฮ้ย
ไปกันนะเขาเที่ยวกันเราไป นี่ดีว่ะเอาไปกินกลางคืน ถ้าจะมีไอ้นี่เหรอ ให้ลมกินอ่ะไอ้เวียนี่ไอ้เป๊ก อันนี้เลย สำหรับเป๊กต้องอันนี้ครับ ช่วงนี้ก็มันช่วงนี้ก็มัน อันไหนดี ช่วงนี้ก็มันนะครับมีแต่อันนี้ โอ้โหบอกเลย ทุกวันนี้
โอ้ยเลยเฮ้ย
น้ำตาลสองลูก
ใส่กันหรอ
ยังไง
นี่นะใส่ข้าวบริสุทธิ์กันนะครับผม
เออบริสุทธิ์แต่อันนี้ไม่ไม่บริสุทธิ์ ไม่บริสุทธิ์
กูทำพื้นที่ว่ากูไม่มีตังค์
เออนุ่นไม่เปื่อยได้ไม่ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ ไม่มีตังค์ใช้ต่อเช้าแล้วกูลืมเอาตังค์
ค่อยแมวมาเลย ตอนนี้ไอ้เป๊กประสบปัญหาไม่มีตังค์
กูมันไปตังค์สักร้อย
เราไปทำเลย
ไม่กูจะข้อแต่เช้าเลยเดี๋ยวกูคืนตอนวันจันทร์ก็เดี๋ยวลอย
อืม เดี๋ยว หานมกินก่อนพอเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปไลฟ์สดหนึ่งกันแล้ว
พี่โอมาช่วยกินข้าวน้องมาช่วยอะไรกินอ่ะกินผมไป
ไอ้เราก็ต้องไม่พลาดจากขนมนี้เอาเลย
โอ้แค่นี้เลย
ไอ้เราก็ชอบขนมแค่นี้ด้วยสิสามสิบห้าบาทมันตัง
กูกินขนม
เอาเลยดีว่าสามสิบห้าบาทเอง ได้ได้ยังครับพี่บอม ได้ได้ยังครับ
ยังเลยครับ
คราว ถ้าเขากินกันต่อไปล่ะ เอ้เฮ้ยี่ห้าบาทในของโปรเลย แค่มึงกี่ได้ ซื้อได้กินดีว่ะแจ๊บ
ยืมก็ร้อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวกูคืนวันจันทร์ร้อยหนึ่ง
ยังคอยเอาทั้งตัวยังอยู่เจ็ด
กูเอาต่อ
ไปไกลหยิบตังค์กันแล้ว
กูเอาต่อเช้า
มันมาซื้อยากันยังไง
มียาได้มั้งที่มันสามารถลดความมั่นใจไปได้
อ่ายาตุกติงครับ
ทำพืชก็ได้ให้มันไม่ชอบกูแล้ว ซึ้งกูสักหน่อย
อืม ถึงแน่นอนเดี๋ยวกูจัดการเอง
กัดได้โอเคนะคนมันนะ เยี่ยมมา
เฮ้ย
ไปว่ากันฟื้นในวันนี้
ใช่ครับเพราะว่าเพราะอะไร อ้าวก็มันเพลงนี้
ฮะ
เธอไม่ใช่ที่พักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
ตอนนะ
ใช่กูหามานานแล้ว
ไปเรากันเราหั่นนมกินมะไปหั่นนมกินกันดีว่าไป มีของร่อยของร่อย โอวันติน เนี่ยเออเนี่ยของร่อย
ไปหมดอันนี้ข้องอมเกินตลาดมากเลยนะแต่ข้องแท้ใช้ดีมาก
เยอะ เกลือเก้าเก้าเอง
แต่ว่าข้องอมมัน
เกลือนตลาด
สี่สิบห้าสิบบาทนี่
เอ้ยโดเรมอนแต่เป็นไลนิ่งเหรอ ต้องเล่นกับแม่แล้วเออไปต่อแล้วเหรอ นะ พี่บอมล่ะครับจะซื้อได้ครับเดี๋ยวอยู่ปากเติมแล้วครับซื้อได้ครับ หืม ซื้อได้ครับ ไอ้นี่วาสลีนนะ อ๋อซื้อไปทำอะไรครับ
มาอะไรซื้อ
อ๋อวันนี้นี่เอง มืออันนี้แต่ว่าที่ตื้ออันนี้ กล่องร้อยเอาเอาตะกร้ามาเลยปะ
ได้เดี๋ยวกูยิ้มให้
เออมาทีดิมันเต็มมือมันอะไร เต็มมือแต่เรากินนะหยิบน้ำมาไม่ได้
หลุดจากพันธนาการ
แต่ทุกวันทุกครั้งที่มันหยิบ
อืมแต่นี้น่ากิน
ซื้อดิ
นี่เดี๋ยวกูอ่านให้ฟังเว้ย เดี๋ยวหมูแท่งกรอบ
ไอเมนวะ
พระเจ้าจั่ว ใช่มันมีฮาลาลไหมกูต้องดูก่อน
คือมีอะไรเรียบร้อยนะนี่ปะ
ไม่มีฮาลาล
จบไม่ต้องแดก
เด็กไม่ได้
ใจเหรอ
เด็กไม่ได้
ที่เขาเก็บกุ้งมีหาร้านปะ
ซิกเขาเก็บกุ้งมีฮาลาลเปล่า
ต้นเก็บกุ้งมันมีหาอะไรกันหนึ่งตัด
เฮียไม่มีฮาลาลอิสลามเด็กไม่ได้
เฮ้ย เดี๋ยวเรามาตัวไปโฟกัสนี่
ส่งมาตรฐานส่งมาตรฐานส่งมาตรฐานมันไม่มีฮาลาล
เฮ้ยเดี๋ยวนี้อ่ะ
เฮ้ย
อันนี้มีฮาลาลมั้ย
มีโอโยบอกว่าไอ้เหี้ย
มีอันนี้มีฮาลาลมั้ย
ฮาลาลเนาะ
เป๊กแลที่ที่มีฮาลาลไหม
ไม่มีไม่มี
มี
ไม่มีตึงอ่อยอมีมั้ย
เสืออะไรมึงเสืออะไรมาไม่มีนี่เสืออะไรมา
มึงดูก่อน
มึงเสืออะไรมา นี่เนื้อหมูปิ้ง อย่าล้านเนาะกูปิงบ้าเลยเนี่ยล้าน โยโย่เออเอาเอาโย่แล้วอยู่ เอาโยอยู่ข้างบน
มันไม่เขียนว่าโอโย
นั่นน่ะอายอยออย
นี่มันในโออัง
นั่นน่ะออยอายอย
โอโยเอออโย
แต่มึงตั้ม ไอเบีย มึงตามหาหมูปิ้งหนุ่มสดเนี่ยนะ อัลลอ
เดี๋ยวอันนี้ผมต้นโอเค
หมูปิ้งหนุ่มมันตามว่าหมูปิ้งหนุ่มสดเนี่ยร้านไม้ไก่
น่ะ เหมือนมึงเหวอ
มันชื่อร้านอะไร
ก็กูเรียกปอ
ไปกันนะ ถ้างั้นก็ซื้อของกันก่อนดีว่าผมว่าเร็วสุดเติมจะบวกกับเพื่อนละ ซื้อของกินก่อนเราเจอที่โรงเรียนเลย
อ๋อกูจะมาซื้อฝั่งนี้สักอัน
A few moments later.
มาถึงโรงเรียนสักทีหลังจากที่ไปเที่ยวกันเป็นยาวนาน
ให้กูเจอคนหน้าคุณแล้ว
ถึงโรงเรียนละครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวไล่เหลาเห็นบอกวันนี้เนี่ยก็เปลี่ยนกำหนดการไล่พอเพิ่งมาถึงโรงเรียน ไป ไปกันต่อกัน อืมให้เตรียมตัวไล่ก่อนแล้ว
ตนบักคึกเลย
คือเราก็ได้อยู่ที่อาคารห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งวันนี้เราจะไปประมาณห้าอาคารเริ่มจากอาคารห้าก่อน คือเราก็อยากรู้ไงว่าอาคารห้าแบบว่าคำเป็นยังไงได้ประมาณเนี้ยนะปกติคือมาแต่ว่ารุงไปเห็นมั้งว่าคำอยู่มันปลื้อนั่นเลยอืม บรรยากาศก็แบบไฟสว่างนะพอมีคนมายุ่งกันเยอะถ้าไม่มีคนมายุ่งกันเยอะดิอากาศจะมืดอยากรู้อยู่มันปลื้อนี่สว่างมาก
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทง
โกสว่างเลย
สว่างจริง
เดี๋ยวเราจะเอาไปพายไปไปตัวทับก่อนแล้วก็จะไปไล่กัน ซึ่งเราก็จะถ่ายคลิปไปกันไล่ไปกันพอเราไล่เรื่องตามนั้นแหละ มีอีกหลายอาคารเลยเราจะเดินรอบโรงเรียนเลยคืนนี้ต่างรอบเลย นั่นแหละ ไปลุยนี่เราก็มาอยู่ที่อาคารสามแล้วเดินไปมาไปมาอยู่แบบนี้เนี่ยรอไปกดเข้าไล่ให้ได้ก่อนมันกดเข้าไล่ไม่ได้ที กดเข้าไล่เลยดิ
ไม่ได้กูอ่ะ
เรื่องกันรอบอาคารจริงมัน
อุ้ยกูทำได้แล้ว
อ่าป้านกันรอไล่เลย
บ้าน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  ทำได้แล้ว
อ่าไล่เลยมาอ่าเดี๋ยวไปกันไล่ได้ไปเรียบร้อยไปกันอะไรดิ
สวัสดีค่ะ
ไม่ไล่ได้แล้ว โอ้โหแซ่บเลย
สวัสดีค่ะ
ไหนได้ไก่เข้า
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทง
อะไรคนแรกเลยดิ
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคน
วันนี้เราจะมาทำคลิปเออเราจะมาไล่อยู่โรงเรียนกัน
วันนี้ ใช่แล้ววันนี้เรามาอยู่โรงเรียนกันเว้ย
โอ้แสงกดจาเลยอ่ะ
สนุกแหละ สสนุกแหละมาโอ้ยโอ้ย
มีคนเข้ามาเลยยังอ่ามีคนเข้ามาเลยแล้วเลยที่ใครคนแรกเข้ามาเลยที่ใคร
โอ้ย ใครวะใครที่ไกลใครนั่นครับ
อ๋อคุณอะตอม
โอ้ยคุณอะตอม
คุณอะตอมคนแรกนะครับน่าได้เห็นในคลิปกันนะครับ
สวัสดีครับ น่ารักมากเลยครับ
โอ้โหแสงกดจ้าบเลยครับ
โอ้ยแล้วก็ปายคนที่สองน่ารักทั้งคู่เลยครับขอบคุณที่เข้ามาดูครับ
มันนี่ว่าทำไมมันหลากกันใช่นี่ก็คือวัวกำคำมาจากการของโรงเรียน
เรามาล้างทาสีเว้ย และนี่คือสภาพชุดแต่ละคนที่ใส่
นั่น เป็นไง
และนี่
โอ้โหโคตรน่าอยู่ไปจากการโรงเรียนว่ากำคำ โอ้โหคือมันการไล่ซัดอยู่บ่เราอยากไล่
ไอ้ย่า
ฮะ
ยุ่ง
ไอ้ดูอยู่
กูไม่กลัว
ไม่กลัวเพราะเราไม่สนใจเลยกับผม
โอ้ย นี่นี่คือพี่ปื้มนะครับและคนนี้
อ่านี่ไงบีเจ็คนึ่งนึ่งในแบบเทพบุตรของฟ้าเรา
คนนี้พี่เจ๊ หัวล้าน
เป็นไง
หัวล้านเลี้ยว
โหด โหดล่อใช่ไหมกับพี่แจ็คเรา ล่อชัดไอ้เหี้ย อู้ล่อชัดเลย ว้าว
มาแล้วครับ มาแล้วครับมาช้าแต่ชัดเจน
ไป มาช้าแต่มานะไม่ล็อกช้าเป็นนาที
มาช้าแต่ชัดเจนนะครับ
คนละกี่คนครับ
คนละสามคนแล้วครับเขาแข่งดีกันมากคนคนนะ
ใครมั่งอ่ะ ใครมั่งกับกดติดชื่อด้วยครับ
มีอาจารย์คนหนึ่งมี
ใครบ้างวะ
คนนี้ชื่ออะไรนะเราจำชื่อน้องเขาไม่ได้
อ๋อสุปรางก็คือน้องเปียนะครับนะน้องเปียมาโรงเรียนเปล่า
แรง ใช่มันนอนโรงเรียนกันดีป่ะ
เอา ก็อะไรเหรอโรงเรียนเปล่ามาดะ
ใช่ครับตอนนี้
มาโรงเรียนนี้มา
ตอนนี้มีคนดูคนเดียว
เยี่ยม
เริ่มน้อยใจแล้ว
พามานอนโรงเรียนนี่นี่ว่ายายกี่มาเล่ไงโรงเรียนว่ากำยนปื้อ
ใช่ รอเรื่องผีอยู่
เนี่ย
ไม่เจอสักตัวทีโอ้ยโอ้ยเจอเร็วเจอเร็ว
ไม่อะ
จูเจอพี่เร็วกูเจอพี่เร็ว
ไม่อะ ที่เวีย
เจอพี่เร็ว
อ่านั่นน่ะเล่เล่เล่นี่ไซ
มีตัวที่ ตัวที่สองตัวที่สอง
คือการไล่เราโรงเรียนเดินไปหน้าโรงเรียนเลยปันจะรับกำลังได้ปะ
เจอสองตัวละพี่
มันนุกนะตอนเด็กบอกว่าอีไม่อะไรอยู่อเมริกาไล่สรุปไล่คนเดียวแล้วไม่อยากทุบไม่เจ็บเพื่อน ไล่เจ็บเพื่อนละเล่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 มา พวกจุดนอนคือแบบ
โรงเรียนโรงเรียนก็เหมือนบ้านหลังที่สองนั่น
ใช่เพราะฉะนั้นเราจะเดินไปล่างโรงเรียนเพื่อน อาจจะเป็นไปได้
ใช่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 
อ่า
เราเราจะไปเราจะเดินรอบโรงเรียนเว้ย ใช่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 
ไปดิ
ชวนนายแจ็คไปเดินกันไหม
ไป ไปเดินเล่นในโรงเรียนกันไอ้เนี่ยอ่านคอมเมนต์มั่งก็ได้เพื่อนนึก
รอเรื่องพี่อยู่ไง
เอาเราเรื่องพี่ออกมากันเรามาเลยกัน
นั่งรอเรื่องพี่อยู่
จะมีหรือเปล่านะถ้ามีนี่เป็นเราเครื่องมาปะ
มีเนี่ยพี่ตัวนึงเอาอย่ามา
ถ้ามีตามีนี่แค่เราเครื่องมาเลยไหมอ่ะ
เนี่ยมีคนดูซ้ำคนเดียว
เยี่ยม
อุ้ยอาคาน่าอาคาน่าพอไปมาผีเขานอนกันรับช้ำมาก
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ปวดเอ้ย
คืออาคารหน้าน่าจะเป็นอาคารที่ว่าสว่างที่สุดละผีสีแดงอยู่กันเต็มเลย
คำคำระวังคำด้วยปัน ก็ตามนั้นเลย
คือแบบสว่างจ้าซะเหลือเกินสว่างตาบอดเลย จะไปหลักเครื่องมือของอาทีมมาแล้วไป
โอ้โหโคตรมืดเลยอยู่พออยู่ปันนี้ตึง
ใช่ใช่ใช่ ไอ้ยา
เวียกไฟนี่ครับ
พูดถึงอาทีมซึ่ง
ต้องใช้ไฟครับโอ้โหมือทำเลย
ไม่ ไม่ได้ทำงานตัว
เรียกตัวอ่าไหนไฟอ่ะอ่าเห็นไหมโอ้โหสว่างจัดเลย
เฮ้ยเหี้ยแต่ตา ตัดกูเดี๋ยวเปลี่ยนให้
ว้าว บ้านอะไรครับแบบนี้เดี๋ยว
พี่เขากลัวผีเลยเปิดไฟ
นี่แหละเหลี่ยม
ใช่มีโอกาสกลัวมีโอกาสกลัวพี่ซุ่งแต่ผีผีว่าพี่ยังต้องกลัวพวกผี
ผมมันไม่มีอะไรเลย
ผีกลัวไฟต้องกลัวผี
มันไม่มีอะไรเลยเว้ยประเด็นนะ
ผีต้องกลัวพวกเรา
ลองให้เลยบรรยากาศเลยรับของลังเลยไหม
ใช่นี่ไงบรรยากาศบรรยากาศก็จะมีคนที่คอยถือแฟลชนะครับแล้วก็
รับของลังเลย โอ้โห เราอะไรข้างล่างกันเลยข้างล่าง
แค่ไม่มีอะไรเลย
เห็นไหม ผมมันจะไล่มันก็ชอบไล่อยู่ประมาณนั้นแหละ
ไม่
น้ำเลยนี่ น้ำเลยเดี๋ยวมึง
ระดับนี้
น้ำมาแต่ใส่วะ
ระดับนี้ผีไม่หลอกครับมีแต่โดนเขาหลอก
ไปไปเล่นในสนามมาว่าไปว่ากีฬาซี่คำคำในสนามเรายวนปรือ
แต่ว่าโชคดีเลย
หาไล่ไล่คนอยากเล่นแน่เลยตรง
ตัวนี้คนดีซะด้วยเราเพื่อนเขาลอกแต่เพื่อนกูไม่หนี
ไม่แต่ไล่ไล่คนบอกไม่อยากเล่น พูดก็สมงอยู่กันวะ
ไม่ค่อยพอมีโยก
เราควรไปปะ ก็สมงอยู่กันอยู่วะ
ไปเราจะเดินไปดู
อืม
เออซ้อมซ้อมซ้อมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมือทำกูเลยไม่ได้ไม่ดูดูเขาซ้อมกัน
ก็สมงอยู่กันนะครับพี่น้อง บรรยากาศโคตรดีอะแต่ว่าโรงเรียนว่าคำคำมันชอบเลยอ่ะ นี่ก็คือเดินว่าไล่นะ อ่าเป็นไง
อยู่ต่อมึงอยู่ต่อ
ก็ซ้อมกันอยู่เยอะเลย
แต่อย่าลงห้างเลยถึงกูแก้ตา
โรงงานว่ากำคำ ถ้าไม่เปิดไฟนี่แบบน่าอยู่มา <laughs> เราชอบที่มันมืด
ใช่จริงๆวนปักก้อนเดี๋ยวตัวไปเดินไปเดินขับวนใช้ไม่ไม่ไม่
เนี่ยคือเราไม่ปักพ้นไง ใช่ถึงเราจะนึกกันบนต่อชายเราก็ไม่ได้ปักพ้นไง
เราเราไม่นอนคืนนี้ มัน
นั่นแหละ
คืนนี้เราไม่นอน
อืม คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดอะไรเยอะนะอาจจะตัดหน่อยๆเพราะว่าขี้เกียจตัด
เราจะลาตาพี่จนว่าเราจะเจอพี่สักตัวหนึ่ง
ไฟครับพี่เวีย
ไม่งั้นกูนอนไม่หลับ
อ่านั่นถึงมันคุณภาพไฟปุ๊บมาปั๊บเป็นไหม
ใช่กูกูจะนอนไม่หลับถ้ากูไม่เจอพี่
เดินมาเยอะเลยทางกันเรียบร้อยแล้วอืม
สั่งไหมอ่ะ ไอเวียมึงระวังมึงตกมึงระวังมึงตกลุ่มหนึ่งเที่ยวนี่แม่งลุ่มเยอะใช่ไหมดิ
เดินอะไรเรียน ใช่เดินแบบอะไรเรียบร้อย
ไปมา อืม แต่ได้นี่มึงทำจริง ก็ไม่รู้มั้ยเรา เฮ้ยกูอยากเจอลิง
ครับครับอย่างไรนะก้าง
ครับเล่นแล้วนี่เราไปไหนกันหนึ่ง
ผิดทางไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เราเราไปตรง
โอ้โห เราก็สรรหาเดินกันเนาะ
ก็คงอยู่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวพี่
เจ๊กับไอ้
อ่านี่ก็มาถึงโรงยิมแล้ว
จันอัศจรรย์ที่ขับมา
แล้วก็ขาหน้าเราเพิ่งไปมาเมื่อกี้
แมงนางวัดกันตั้งแต่อาทิตย์แรกแต่
โอ้โหตั้งใจซ้อมกันจังเลย
แมงเจ๊เจ๊จะเป็น
ว้าว
แมงวัด เดี๋ยวแมงมีคน
ชิบ
กูลงตั้มลอยที่เป็นลอยตี
เดินไปแล้ว
นะบอกเลย ใช่แล้วตอนนี้เรามาอาคารห้าตามคำเรียกร้องของ คนไหนนี่หรอ
เอาคนไหนเนี่ยอ่ะ
ไอ้ที่รักเนี่ยดูดูชุดก็รัวชิว
ก็คือคนที่มันบอกว่าไม่อยากจะไม่ค่อยกล้าไล่ไม่ค่อยอยากจะไล่
ผมชิวมาครับผมใส่เสื้อชิวมา
มันเอาไปคนเดียวเลยตอนนี้กินอะไรติดใจไง
เรียน ดูชุดก็รัวชิว ใช่ตอน
ไปได้แหละติดใจไงได้มีกี่คนอะไรกี่คน
ตอนนี้เราอยู่ลานปาล์มตอนนี้เราอยู่ลานปาล์ม ไปเราเราเราจะไปที่ต้นน่ะลงนะ
ไปส่วนหนารุ่ง
ตัวดักรุ่งตัวดักรุ่ง เราจะไปดูต้นไม้ที่เราปลูกกัน
เยี่ยมต้นไม้ของพอปะ
ใช่ถ้าต้นไม้ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อย
อืมเป็นราคาราคานะโอ้โห โอ้มันในกองมันสว่างมากเลยว่ะ ว้าวนี่แหละน่าอยู่บ่แล้วโรงเรียนว่ากำคำมัน
เพราะว่าพวกพี่ทำเองกับมือใครว่าไม่สวยกูตก
ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย รูปรูป
มึงก็ทำ
มึงมามึงมา
มึงก็ทำแม่สัตว์มึงว่าไม่ช่วย
ชิปแล้วครับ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 
มึงมานี่เลย ว่าอะไรอ่ะ
รูปมาเร็วมาเร็ว อย่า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 
อย่าให้รู้นะว่าใครแมงวะอัศจรรย์ที่กูไม่ช่วยกูจะไปหลายต๊อก
อุ้ยเราทำกันนานเลยนะไม่เราก็ไม่ค่อยได้ช่วยได้เยอะ ช่วยมาเพื่อตาเบกไป
โอ้ยแซ่บลูกตาเลยกู
มันก็ซ้อมกัน เราก็มาเดินมั่วปล่อยไม่ได้สอบอะไร
ที่อะไรวะ
เฮ้ยไอ้ขันซี่เรายังไม่ไปที่
เออเรายังไม่ไปอาคารที่ที่
ไปนึ่งแล้วไปซ้ำแล้วไปโอ้ยอย่างซี่กับร่อง
ที่ที่กับซ่องใช่
ร่องนี้เราไปล่างเราไปล่างกันร่องด้วย
อาคารซ่อง อาคารที่
ดูกันล่างเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปข้างหน้ากัน
อาคารที่กรีนมันโรงพยาบาล
ไอ้เมื่อนนะเมื่อนตรงไหน
ก็เหมือนอยู่นะโอ้โหผีเข้าแมงโคขี่เอสเลยผีที่อมฟู
เมื่อนตรงไหนวะ
แมงเอา เอาเสื้อวางไว้ตรง ไอ้เครื่องเป่าลมร้อนเอ
นะ
เข้ามึงตายอ่ะ กูว่ามึงละลาย
กูแนะนำอยากขึ้นไปตอนห้นเถียง
อ่าระวังกับพูดด้วยคดีนะเปิดเดินจองทุกแบนไม่ใช่ไร
อ๋อลืมลืมลืมกับผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่กับผมเผลอแสดงวาจากิริยาไม่สุภาพออกไปนะครับ ก็ผมอยากจะ
มันไม่เคยสุภาพเลยไง
ก็ผมอยากจะบอกว่ากับผมไม่เคยพูดไม่เคยพูดเพราะครับมันก็เลย
จริง
หยาบนิดหน่อย
ไม่เคยพูดเพราะเลยเว้ย
นอนตั้งหลายที่อ่ะเบียร์
มาเราเอาน้องเรียนได้ใช่ไหมป่านี้
ก็
นั่นแหละ
ได้นอนได้ก็แถวแถว
ก็มาจบไล่กันนะเนี่ยคนที่บอกไม่ค่อยอยากกินไล่มันไล่ก่อนเพื่อนมันไล่นั้นมาเพื่อนกัน
ลานโดมแล้วก็ศาลาแปดเหลี่ยมอีก
คนที่บอกว่าไม่ค่อยอยากกินไล่นั่นเลยอ่ะ
แต่ไปไม่ได้ ไม่มีใครรู้ไหมหลักมาหุยยันมากูอยากกินมา
เฮ้ยไอ้ปิ๊ก
กูอยากกินมา
ไอ้ปิ๊กจัดจัด ไอ้ปิ๊ก
ไอ้เป๊กหลังพอเขาให้ออกไปไหม
เดี๋ยวออกไปเลย
มึงกินแร่เราที่นี่มีคนกินข้าวเลยคือหิวข้าวเลย
อุ้ยไอ้ปิ๊กจัดชัดเนี่ยปิ๊กบอกว่าเอาปิ๊กไหมนี่ตาปิ๊กวิ่งนี่ เรียบร้อยปิ๊กจัดชัด
ไปน้องต้นนะ มีไหมร้านเปิดไหมเปิดไปห้า
มันมีห้าของกินลาพี่น้องก็เลยอ่ะ พี่บอมกินได้หลาไหม
ไม่ครับอิ่มแล้วครับ
ไอ้ยาเขาอิ่มแล้วก็กินจัดไปนักเลยวันนี้อะไรกันก่อนพี่น้อง คือพี่น้องดาวตกวะ มันเป็นแสงไงเลยผลควายอ่ะ คืองงไงแล้วมันเป็นแสงมันดาวตกแล้วอ่ะ มันคือกินหน้าดาวตกแบบนั้นเลยอ่ะนะ เราก็จะเดินตามไอ้แบบพวกนี้ไปเนาะอืม
มันอาจจะเป็นนาฬิกาออมที่ก็ได้
ได้วะ ตามไปได้มันไปกินได้อะไรกันเรา
ใจคอ
เนี่ยห้าก็กินลาเป็นหมาลา
ใจคอคือไม่ยิ้มกันเว้ย
เลยเว้ยเลยเรื่องหมาลากินเรา
ใช่ใช่
คือปูแบบกระเพาะไม่เคยเต็มอย่างเป็นของมัน ไอ้กินโก๊กว่าคำ
ยี่สิบอ่ะโคแก้วนี่
พี่ว่ากินอะไรกับชาบูอ่ะ
เอ๊ะสี่สิบ
ชาบูอ่ะ
ไม่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวจำได้นะพี่เวีย นี่กูชอบกินซอสไม่ใจเหรอ อ่าเออ กูชอบกินซอสมีไก่อะไอ้มันพูดเอาลาไปกินลงในน้ำ
มาดูกันนะ
ใช่ไหม
มันมัน
ลาไก่ลงไปกินในน้ำมัน
มันเลยไป
ไอ้เป๊ก เพื่อนมึงลาไก่ลงไปกินในน้ำวะ
เดี๋ยวตังมา
อ่า
เออน่าส้นนี่เดินไปเซเว่นว่าไป
อะไรคนเลย เยโดกันเลยมั่ง
ซุปลาง
ไอ้ยะ ไปกันนะเราไปบ้านทุกบ้านว่าไป
ใครเนี่ยอีกคนนึง
ไม่รู้สิ
เราไม่รู้จัก
กี่บาทแล้วมึง
ยี่สิบเอามายี่สิบบาท
ยำเลย
ของกูอยู่ที่มึงเจ็ดสิบนะ
ยำเลยกับน้องเปียอยู่นานมากเดียว เดี๋ยวดิ เปิดบ้านได้ไหมเปิดบ้านได้ปะ
ไปเดินไปเซเว่นลาชอยอืมใช่
อ่ะไปกันนะเดินไปเซเว่นลาจอยกัน ไปเซเว่นลาจอยกัน ไปเร็วเซเว่นลาจอย อือ
มึงเจ็ดสิบเนี่ย
เอาคืน
นี่แล้วก็นี่
คืน
เป็นเจ็ดสิบเอ้ยเก้าสิบไม่ใช่เจ็ดสิบ
อ่า
กูก็งงแปดเจ็ดสิบมาปื้
เยี่ยม
ง่ายกูแบบ
เมื่อมันนี้แจ้งกันเรื่องทาง เราก็ขอต่อยห้าง
ไปรอที่เซเว่นลาชอยเมื่อโมกูมาเป็นไฟตั้งคมไอ้เหี้ยเที่ยงดังไต่โอ่งเลย
เออจริงว่ะ
เจ๊ก
ไปแจ้งเลยนะ
พิมพ์ตามพี่นะ
ไม่เที่ยงเลยนะ
T K แล้วก็ T แล้วก็ V
ที วีชื่อเดียวกับ TikTok เอาไงทีเดียวกับ
แล้วก็หนึ่ง
TikTok เลย
ถ้าติดตาม TikTok
โปรไฟล์ก็เหมือนกัน
ถ้าติดตาม TikTok มาแล้วก็ เออ
นั่นแหละ
หน้า TikTok มันติดไบโออยู่นี่
ใจแต่ว่ามันคะเลไม่ค่อยได้
มันไลฟ์สดมันไลฟ์สดอยู่ ไอ้สวัสดีครูมนสุดที่รักของพวกเราเอง
นั่นแหละ อร่อยไหมครับ อร่อยครับ อันนี้ครับ
ไปแล้วเราเปิดประตู
ต่างห่อเลยอ่ะบ้านลาวพอดีอ้าวกินเลยเราได้ต่างห่อเลยข้อหมันนึงได้ต่างห่อเลย โอ้ยแต่เขาไม่ได้จ่ายแต่เขาไม่จ่ายอยู่แล้วค่าเลยได้ไปปลือ
เจอผีแล้ว
เอาเพื่อน
เราเจอผีแล้ว
ปลืมปลืมปลืม
ผีตัวนี้น่ากลัวมากที่พลังของมันคือณตอนเช้าสามารถสะท้อนแสงไฟตาผู้คนได้
อ้ามอร่อย กินเลยสภาพหน้าไหม
ในจังหวะที่กูยังมีพวกมึงกูบูลลี่มึงไหม
ยำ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 
คำรำมานะ
กูคอยปรึกษาไอเวียเทนไอเวียไม่ได้กูกูไม่มีอะไรปรึกษา
เรียบร้อย
เอาไอ้เหี้ย
น้องจะเล่นเกมกับกูไป
เอาน้องไปนอนแล้วข้าวมึงบอกก่อนดีน้องดิ
เยี่ยม โอเค ฟันดีเปีย เจอกันต่อเช้าตะวันไปกันอย่าลืมตะวันไปกันนะ
อ๋อเกี่ยวอะไรกับกูอ่ะ
มันน่าเดี๋ยวมันบอกเลยว่าตะวันมันได้
ไปตบอ้วมันนะอย่ามาตบอ้วผี
คิดว่าไก่บ้าทุกคนตะวันคนนั้นแหละมันสรุปมันมากูตะบัว
ฟันดีพี่รอบที่นอนนะคะไอ้เหี้ยเฉียงกู
วางเชียงว่าเพื่อ
น้องว่าฟันดีพี่รอบที่นอน
วันนี้พี่รับตีนอนหน้าเดียมเลยเพราะมันไม่ไม่มีเตียงไง
เยี่ยมเลยกู
อุ้ยน่ารักอะทารุไข่ดีคอเส้นนะ
อืม
ห้องไหนอีก
เอาแจ็ค
โอเค
อุ้ยไอ้ยาตกควายเลย
กินไปอ่ะ
ก้อยเปิม
อืม
ตามมึงชื่อแจ็ค
ของแจ็คบองไง
แค่ปืน
โอ้โหเมื่อ
คนไม่อยู่ นี่วันนี้
นี่นี่กินขนมหัวค่ำๆไหมโอ้
อร่อยจะไป
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทง
มันสว่างอะแลไม่ได้
กินกันมันนี้เดี๋ยวไปก่อนก่อนได้เป็น
เอามา
อืม
ปื้ม
เอามา
ถือหน่อยปื้ม
อร่อยเลย
เอามาดิเอาดิ
ใช่กูขี้เกียจถือแล้วปื้มมึงไลฟ์สดต่อเลย กูรู้ว่ามึงเป็น introvert ที่กล้าเข้าสังคม
อย่าบอกเรื่องอะไรฮะนั่นนั่นก็ไอ้ไหลตายเลย
เอามาอยู่อ่ะ ต่อโทหัวสะท้อนแสงได้ก็คนนี้ครับ หล่อมากครับคนนี้
เฮ้ยมีมีมีนี่กันนี่งอกงอกไอ้มั่วเลย
ไม่ใช่ครับเขาแก่แล้วเขาอายุประมาณแปดสิบสองปี
โอ้ยจัดนางเรื่องเดียวนี่ เพื่อนทำจริงนะชวนไหม
เออโทษไหม
โทษด้วย
ชวนเลย
เดี๋ยว
โทษ
ข้อดีๆมีคนคุยมอกสักคนต้องคนไหม
ป๊อกของ
เนี่ย
ไม่มีไอ้เหี้ยมึงแล่อีกได้เลย
เสียใจได้เหรอ
เฮ้ยเปิดไอจีมาได้แจ็ค
อ่าเดี๋ยวดิ
เปิดเปิดเปิด
อ่ะแจ็ควับเลยแจ็ควับเลย
แจ็คว่าไปในตัว
ไอ้เหี้ยมึง ไม่มี
อุ้ยเป็กกันอะไรเนี่ยคนเด็ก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 
มึงแอบคุยกับกูเหรอ
ไอ้คุยพ่อมึงไง
เฮ้ยแกคุยกู
มึงก็เองไอ้ควาย
กูกูโต้อย่าไม่หนักดีว่าไม่รับ
มึงแอบคุยกับคนในกลุ่มนางฟ้าอะไรเงี้ย
ทำไมมายับอยู่กันเดียวนี่ เออ นี่เวลาไปเลยอ่ะที่เก้ายี่สิบสี่แล้วครับผมเออที่เก้ายี่สิบสี่ถูกต้องก็คือประมาณสามทุ่มไม่ดิ เออ สามทุ่มยี่สิบสี่ครับพี่น้องซึ่งมันก็อย่างหนังมูกันก็น่าไว้ยาวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็คืออาการซี่ต้นหัวคำซึ่งไม่มีใครเดินมาเพราะว่าเขายืนมูกันอยู่นู่นนู่น ซึ่งพวกมันต้องมาเองแล้วไปลุยลองเดินอะไรที่มีอะไรมั้งหัวคำ วิ่งเลยครับ เอาชิบหายละ ถูกล็อกไปบ่ได้ ล็อกไปไหมล็อก ขึ้นไม่ได้ อ่ะ อย่าเลย ตึกดาวบอกเราไปวะ สรุปว่าอาคารซี่ เข้าไม่ได้เพราะว่าเขาปิดอันนี้อยู่ ไม่กล้าลองวะไปวะ ครับ แต่เอาเป็นว่าความคำก็ประมาณนี้นะบนอาคารซี่เออตอนนี้เลย ติวไปให้มวนกันต่อแล้ว สรุปว่าเข้าไม่ได้ ไอ้ พอว่าเข้าไม่ได้ ก็บ้าเปิดแล้ว ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยจะเข้าได้หรือเปล่าวะแบบนี้วันนึงว่าไม่มีที่ล็อกสรุป ล็อก เข้าได้ไหมไม่ได้ คลิปวันนี้ก็จบไปแค่นี้แล้วกันเพราะว่าอีไปนอนแล้วเหนื่อยล่ะอืมใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยถ้าใครคิดว่าคลิป วันนี้มีคนบ้าๆอยู่ก็กดแชร์เพิ่มแลกกันก็ดีนะอืม ถ้ามีคนบ้าๆก็งั้นนะ ก็แชร์ไปคนอื่นแลกกันว่าเออมีคนบ้าอยู่ประมาณนี้นะอืม สำหรับวันนี้ก็ไปละเจอกันไหมคลิปหน้าทำหีลาวทำไม่ขี้เกียจทำทำนี่ไปละ สปาคนหน้าที่นอนไม่ได้ต้องแย่งที่นอนกัน ต้องแย่งที่นอนกันแต่ละคน เบียดกันแบบอือหือ ตูดอาเจียมึง ลำบากหน่อยนอนดีๆนี่
เดี๋ยวกูไปเอาเป๋ากูมา
โอ้มก็ไม่โป โอ้มก็ไม่โป
ของผู้ลิ้น
เยี่ยม